สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะอ่ะวันนี้ก็ได้เวลามาแบ่งผักแล้วนะคะวันนี้ก็ เป็น แนวคลิปที่ว่าปลูกเองกินเองค่ะเพื่อนๆค่ะเนี่ย ดูผักนะคะโอ้ย มีเก้าอี้ด้วย ดูผักของเจ๊ไม่มีที่เลื้อยแล้วเพื่อนๆ <laughs> ไม่มีที่เลื้อยแล้วค่ะเพื่อนมันยาวไปแล้วค่ะเพื่อนๆเพราะว่าที่ตรงนี้มันเป็นที่แบบ ที่ เป็นแบบเป็นร่มอ่ะมันเป็น แดดรำไรอ่ะ แดดไม่มากไม่น้อยเนาะที่ตรงนี้เนาะผักก็เลยแบบว่าเหมือนเขาแบบ เหมือนเขามีความสุขอ่ะเขาไม่ร้อนเกินอ่ะเพื่อนๆนี่ เดี๋ยวเจ๊ให้ดูเนาะวันนี้ เจ๊ก็จะมา ตัดยอดผักไปนะคะเพื่อนๆนี่ ตัดยอดไปเลยนี่นะ ตัดยอดไปกินค่ะเพื่อน เพราะว่า เจ๊กำลังตำส้มตำเนาะ เดี๋ยวตัดตรงนี้ไปเลย ชึบนี่แน่ตัดไปเลยเนาะ เพราะว่า ถ้าเรายิ่งตัดเนาะมันก็จะยิ่งแตกเนาะเดี๋ยวพอสถานที่พร้อมแล้วก็อากาศพร้อมเมื่อไหร่นะเพื่อนๆเดี๋ยวเจ๊ก็ต้องไปขยาย ให้กระถางใหญ่กว่านี้เนาะเพื่อนๆตอนนี้กระถางแค่นี้เองเนาะ เราก็จะไปขยายให้ใหญ่กว่านี้แล้วก็ เปลี่ยนดินด้วยค่ะเปลี่ยนดินเดี๋ยวเจ๊ก็จะให้ดูว่าเจ๊เปลี่ยนดินยังไงนะคะเพื่อนรอติดตามด้วยนะคะ เอาไปเป็นอาชีพก็ได้นะคะเพื่อนเอาไปปลูกอุ้ยดูอันนี้ <laughs> อันนี้สูงมากค่ะเพื่อน เดี๋ยวอันนี้สงสัยจะต้องตัดแบบ ตัดสองท่อนเลยค่ะ สองท่อนเลยไหมอ่ะ แล้วเขาจะไปยึดตรงไหนไม่รู้เนาะ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันตัดไปก่อน <laughs> ตัดไปก่อนแล้วกันชึบนี่ตัดเอา <laughs> ร่วงไปนู่นแล้วอ้าวนะคะมาก่อนเลยค่ะตัดเป็นสองท่อนนี่เพื่อนๆดู มะระเนาะอันนี้ก็เจ๊ก็เอามา นิดหนึ่งเนาะ นี่มะระ ตัดให้มันสั้นลงเนี่ย ตัดแล้วกินเลยได้นะคะเพื่อนๆเพราะว่ามันเป็น ที่เราปลูกเองไม่มีสารปนเปื้อนนะ <laughs> ไม่มีสารปนเปื้อนดูแลเองอะไรเองนะคะปลูกเองกินเองนะคะเพื่อนนี่อ่ะห้อยมันมีวิธีของมัน <laughs> แล้วนี่ ดูเพื่อนๆนี่ อันนี้เจ๊ก็คือมันใหญ่แล้วค่ะเพื่อนๆเจ๊ก็จะตัดออกไปเนาะ ตัดออกไปจริงๆอ่ะหักออกมาเลยก็ได้เนาะแต่ว่าเจ๊ขอตัดชึบ ตัดออกมาอู้ดูใบใหญ่มากเพื่อน ใหญ่กว่าฝ่ามือเจ๊อีกนะ ใหญ่มากเพื่อนๆนี่นะ อันนี้เจ๊จะเอาไปกินกับส้มตำนะเพื่อนๆดูใบ ดูความงามของนางนะ อันนี้ก็คือสถานที่เราไม่สามารถปลูกข้างนอกได้นะคะเพื่อน เจ๊ก็เลยเอามาปลูก ในบ้านเนาะนี่ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเจ๊ก็จะขยายต้นเนาะแต่อันนี้รู้สึกว่าจะเปื้อนดินนิดหนึ่งจะต้องเอาไปล้างเนาะ เนี่ยใบใหญ่ๆอย่างเงี้ยตัดออกไปเลยค่ะ เพื่อความ เขาจะได้แตกยอดมาอีกเนาะ ตัดเลยชึบชึบชึบ ต้องเลือกนิดหนึ่งอะค่ะ ป้าตรงไหนควรตัดออกไม่ควรตัดออกเนาะ เดี๋ยวข้างใน พอแล้วค่ะเดี๋ยวไปตัดอย่างอื่นบ้างเพราะว่าทานคนเดียวนะคะ นี่เพื่อนๆดูอันนี้นี่คือผักแพรว นี่ผักแพรวเพื่อนๆเดี๋ยวเจ๊จะตัดไปด้วยแล้วก็เดี๋ยวจะต้องขยายแล้วค่ะเพราะว่าเขาต้องการ ดินที่ชุ่มชื้นกว่านี้เนาะอันนี้เจ๊ก็เอามาตั้งเทินกันไว้เนาะ นี่ผักแพรวเนาะเจ๊ก็จะตัดให้เขาเอาไปแตกแขนงอะ ชึบ ผักแพรวจ้ะ นี่ตัดออกไปเลยค่ะให้เขาแตกแขนงเนาะ นี่ค่ะ ตัดออกไป โอ้ยหอมค่ะ <laughs> หอมนะคะ เรามาตัด ยอด ผัก ขะแยงกอนี้นะจ๊ะ ตัดออกมาแล้วค่ะเพื่อว่าเขาจะได้เอาสารอาหารไป เลี้ยงให้ทั่ว ตรงยอดเล็กๆเนี่ยค่ะตัดตรงนี้ด้วย ชึบ จะไม่ได้เอามาปลูกเยอะนะคะเพื่อนเอามา3กระถางเนาะแต่ก็ พอมันโตได้กว่านี้นะคะเพื่อนเราก็ สามารถ เอาไปขยายอีกได้ค่ะเพื่อนเนี่ยอย่างเราตัดออกมาเนี่ย เราสามารถไปขยายได้เลยนะคะเพื่อนแต่ว่าเจ๊จะเอาไป กินกับส้มตำเนาะ <laughs> นี่ปลูกเองกินเองอันนี้ก็คือ ใบบัวบกนั่นเองนะคะเพื่อน นี่ก็ ตัดชึบตัดชึบเลยนะจ๊ะ ตัดไปก่อน แล้วเราก็จะไป นำไปล้างนะจ๊ะ เพื่อนๆจ้าหลังจากไปเก็บผักมาแล้วนะคะก็ มาคลุกเคล้าเล้าโลมเลยนะคะกับส้มตำปลาร้านั่นเองนะคะอยู่แบบง่ายๆกินง่ายๆนะคะในสไตล์เมียฝรั่งบ้านนอกนะคะเด้อ นี่เด้อค่ะ คลุกเคล้าโอ้ ที่นี่มะละกอแพงมากเพื่อนๆแพงจริงนะคะ ลูกหนึ่งประมาณเท่าไหร่ น่าจะประมาณ350 บาทไหมคะลูกหนึ่งเนาะฉะนั้นเวลาเรามาอยู่เมืองนอกเมืองหนาเนี่ยเราก็ต้องมา คุยกับสามีหรือว่าคุยกับบรรดาแฟนๆที่พาเรามาเนาะเราจะกินแบบเนี้ย โอ้ย
ผักขะแยงนะคะ <laughs> นี่อยู่คนเดียว ผักขะแยง แล้วก็อะไรเนี่ยผัก แพรวเพื่อนๆจ๋านี่นะ อยู่คนเดียวกินคนเดียวปลูกเองกินเองนะคะเพื่อนประหยัดไปได้อีกนะคะอยู่แบบง่ายๆเลยค่ะนี่อันนี้ก็ไปล้างมาเรียบร้อยค่ะเพื่อน เอาใบชะพลูวางไปด้วย อ่ะวางหมกๆกันเข้าไปก่อน นี่ อ่ะเขียวชอุ่มมากเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า เขียวมาก
เทจวกเข้าไปเลยค่ะ เทจวกเข้าไปเลย เพีย คักอีหลี เอามาค่ะเพื่อนๆโอ้โหดูสิ ว้าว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  ดูนะคะ ส้มตำค่ะเพื่อนๆนี่ ผักปลูกเองค่ะปลูกเองกินเองเลยนะคะเพื่อนจ๋าหิวมากเลยค่ะเพื่อนมา ชิมกันจ้ะพี่น้อง ชิมกันอยู่แบบง่ายๆเลยนะคะเนี่ยวันนี้เจ๊ก็กินแค่ส้มตำแล้วก็ผักแล้วก็ ข้าวแค่นั้นแหละค่ะเพราะว่า ไม่ค่อยอยากกินอะไรอะค่ะก็เลยทำแค่ส้มตำแล้วก็ เด็ดยอด ผักที่ปลูกไว้ที่ว่ามันสมควรต้องเด็ดอะเนาะเพื่อนๆเนาะ เนี่ย พี่น้อง ผักมะระ ใส่ปลาร้าเพื่อน ปลาร้านี่อร่อย ปลาร้าของ แม่พิมพ์อะค่ะแล้วก็ แต่ว่าปลาร้าเขามันจะข้นเจ๊ก็เลยไปผสม เอาไปผสมกับ ของพี่ไม้ นะคะเพื่อนๆ ก็ไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มเติมเลย แต่ว่าเจ๊เป็นคนชอบกินเปรี้ยวเนาะเจ๊ก็เลยใส่มะนาวเข้าไปเนาะ ก็เลย ได้รสชาติที่เราชอบเลย แต่ถ้าเพื่อนๆเอาปลาร้าของแม่พิมพ์ไปเนาะเพื่อนๆก็ เอาไปใส่กับพันท้ายนรสิงห์ก็ได้เพื่อนๆเนาะเอาไปลองใช้ดูไปผสมมาค่ะที่มันเป็นปลาร้าที่ ไม่ได้ปรุงแต่งอะไรมาเลยอะค่ะเป็นปลาร้าต้มธรรมดาของพันท้ายอะค่ะเอาไปใส่เพราะว่าอันนั้นจะมีความเค็มขึ้นมานิดหนึ่งนะคะเพื่อนก็ระวังการเค็มนิดนึงแล้วกันเนาะ แซ่บ ดู ยอดมะระ เดี๋ยวก็จะได้กินเรื่อยๆแหละค่ะเพื่อนๆเพราะว่าอากาศดีแล้ว แต่ว่าถ้าเราขยันนะเพื่อนๆเราปลูกในบ้าน ทั้งหน้าหนาวเราก็ปลูกได้ค่ะเพื่อนๆเพราะว่าบ้านข้างในมันร้อนไง แต่ที่ขาดก็คือขาดแสงเท่านั้นนะเพื่อนๆเนาะ ตรงนี้จะมืดนิดหนึ่งนะคะเพื่อนๆแดดไม่ค่อยมีค่ะวันนี้ บ้านก็เลยมืด ไฟก็ไม่มี อยู่แบบง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆตอนที่ว่าที่เจมาอยู่ที่นี่ใหม่ๆนะคะเพื่อน เจเจอเพื่อนๆหลายหลายท่านเลยเนาะ ถึงไม่ใหม่ก็ยังเจอค่ะเพื่อนที่ว่า สามีไม่เข้าใจนะ ให้กินส้มตำที่บ้านได้อะไรเงี้ย แต่ว่า อย่าว่าแนะนำเลยเนาะ ถ้าเราคิดจะมาเป็นเมียฝรั่งนะคะเพื่อนเราต้องคุยให้เขาเข้าใจเราแล้วเราก็ เหมือนเราพาเขากินด้วยนะคะเพื่อนเราก็กินของเขาเหมือนกันอะไรเงี้ยนะคะบางทีเขาก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเราถึงกินอะไรเงี้ย ทำไมไม่กินอาหารของเขาอะไรเนี่ยเนาะมันกินบดแซ่บพี่น้อง <laughs> มันฝรั่งนึ่งอย่างเงี้ยบ่แซ่บมันบ่แซ่บพี่น้อง ใบชะพูค่ะเพื่อนๆสดมาก สดมากดีดี ดีดีพี่น้องอันนี้เจ๊กินหมดเลยนะ <laughs> แต่อาจจะไม่ได้กินแบบจนคลิปจบนะคะเพื่อนๆก็อยากจะมาแบบ คุยมันมีฟีลแบบคุยนิดหนึ่งเพราะว่า เพิ่งเจอเพื่อนๆมาเหมือนกันคือว่า เราทำกินที่บ้านไม่ได้นะอะไรเงี้ย เราจะมากิน ก็จะมานัดกันกินข้างนอกอะไรเงี้ยค่ะเพื่อนๆอันนี้ก็เห็นใจนะเพื่อนเราก็ทำให้กินได้แต่แหมคุณคะ อาหารของฉัน ฉันทำเสร็จฉันก็ทิ้งนะคะเพื่อน เราก็ล้างให้สะอาดให้ทิ้งดับกลิ่นก็ได้ค่ะแหมนานๆกินก็ได้ค่ะเพื่อนๆ <laughs> อันเนี้ย เล่นไม่ให้ทำกินเลยค่ะเพื่อนๆเนาะ เราก็โหยนะคะเพื่อนบางทีก็ค่อนข้างลำบาก ส่วนจริงๆอ่ะ เราควรคุยกันให้เข้าใจเนาะ แซ่บหลาย พี่น้อง ปลาร้านะ ปลาร้าของแม่พิมพ์เจ๊ไปเจอมาจะซื้อมากระปุก ซื้อมา3กระปุกเอาไปให้น้องสาวอันหนึ่ง จะใช้กระปุกนั้นยังไม่หมดเลยเพราะว่าเจ๊เอาไปผสมให้พี่น้อง อร่อยอันนี้แนะนำ ไม่ได้รีวิวให้นะคะแต่ว่าอร่อยนะ แล้วแต่คนชอบด้วยแหละค่ะสำหรับเจ๊เจ๊ว่าอร่อยนะ แล้วมันข้นเกินไปสำหรับเจ๊มันข้นเกินไปแต่ว่า มันไม่ได้เป็นอุปสรรค ข้นเราก็ใส่แบบ ใส่มะนาวเข้าไปใส่ น้ำตาลใส่นิดเดียวนะคะเพื่อนสำหรับเจ๊นะเจ๊ไม่ชอบหวานเนาะ เจ๊ก็ไป ทำอะไรอ่ะ ไปผสม <laughs> เอาปลาร้าที่ห้ออื่นมาผสมด้วยค่ะเพื่อนๆโอ้มาละ ใบบัวบกปลูกเองกินเองเพื่อนๆ อยู่ต่างแดนมันก็สบายก็จริงนะคะเพื่อนๆแต่ว่า บางอย่างก็ มันก็มีทั้งสองด้าน ทั้งสบายทั้งไม่สบายเพราะว่าการกินอยู่ การเงินอะไรเงี้ยถ้าเรามีงานอะสบายนะคะเพื่อนๆอยากจะ ถ้ามีโอกาสก็มานะคะเพื่อนๆแต่ว่าคุยกับ แฟนให้เข้าใจเนาะมีภาระอะไรก็เปิดใจคุยกับเขาไปเลย ให้ไม่ให้ก็คุณก็ ไปคุยต่อกันเอาเองนะคะเพื่อนแต่ อยากให้แบบเคลียร์กันมาให้ได้นะคะเพื่อนถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ก็ อย่าเพิ่งมาก็ได้นะคะเพื่อนเพราะว่า มันเป็นการที่มันไม่เข้าใจกันแล้วก็ มันคือข้อตกลง มันตกลงไม่ได้ อันนี้ ถ้าหลายๆท่านเข้ามาดูหลายๆท่านคิดว่าเราเฮ้ยเห็นแก่เงินหรือเปล่าอะไรจะมาให้แต่เขาดูแลมันไม่ใช่นะคะเพื่อนอันนี้มันเป็นเรื่องจริงที่ว่า เจได้มาเจอมาสัมผัสเยอะมันไม่ใช่เจอแค่คนสองคนนะคะเพื่อนเจอเยอะ แล้วก็ เราอยู่ต่อไม่ได้ ถ้าเกิดว่าเขาไม่ support ในสิ่งที่เราเคยทำที่เมืองไทยนะคะเจ้ไม่รู้นะว่าหลายๆท่านจะทำเหมือนกันไหมแต่ว่าส่วนตัวเจ้เนี่ยเจ้รับผิดชอบ พ่อแม่ดูแลพ่อแม่นะคะเพื่อนๆจะพูดกี่ครั้งก็คือดูแลทุกวันนี้ก็ยังดูแล จะดูแลจนกว่าเขาจะจากไปอะค่ะเพื่อนโอ้ย แล้วก็ ในระหว่างที่เรา มาเรียนหนังสือ เพื่อที่เราจะได้ใช้ชีวิตไปข้างหน้า ไปสู่การงาน เราต้องเป็นภาษานะคะเพื่อนแล้วตอนนี้นะคะ สวีเดนได้เปลี่ยนกฎด้วยนะคะ เขามีการประชุมออกมาแล้วนะคะที่ว่า ถ้าเกิดว่า เราจะทำใบอยู่ที่สวีเดนนะคะเพื่อนๆเราก็จะต้องเรียนให้จบ นะคะเพื่อนๆแล้วก็ให้มีงานทำ มีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งนะคะเพื่อนๆอันนี้ก็คือว่าเจ๊คิดว่ารัฐบาลคิดมาดีนะเพราะว่า หลายๆท่านที่มาอยู่แล้วมาประสบปัญหา ต่างๆนานาที่เนี่ยก็คือรัฐบาลก็ แก้ไขอย่างเช่นเจ๊เนี่ยเจ๊ก็โดนรัฐบาลช่วยเหลือมาเจ๊ก็รู้ว่ามันเป็นยังไงเนาะ แล้วก็เจอด้วยตัวเองอ่ะมันก็เลย ค่อนข้างเป็นห่วงเหมือนกันเนาะหลายๆท่านก็โชคดีที่สามีพามาแล้วก็ support ดีเนาะ แต่ว่า ในกรณีที่ว่าสามี support ดีหรือดูแลไปตลอดทำให้เราชะล่าใจเราไม่ไปเรียนสามีมีเงิน แต่ว่าเราไม่ไปเรียนนะคะเพื่อนๆเราไม่มีสิทธิ์ที่จะ อยู่ที่สวีเดนได้นะคะเพื่อนๆคือเขาไม่อนุมัตินั่นเองแต่ว่าตอนนี้มีกฎแต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะออกมาตอนไหนแน่ชัดนะคะไม่ได้แต่เรานะคะเพื่อน คือประเทศที่3ที่ย้ายมาก็ต้องทำเหมือนกัน เจ๊ไม่ได้คิดว่า เขาจะมาเจาะจงเฉพาะ เราที่ติดตามสามีมาหรืออะไรแต่ว่าเจ๊คิดว่าเขาเอาโดยรวมที่คนย้ายมา อยู่ที่สวีเดนที่ประเทศเขานะคะ คือเขามาก็เหมือนเขากินแต่เงินรัฐบาลไม่ยอมออกไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ เหมือน มีลูกแล้วก็ไปเรียนก็ไม่ตั้งใจเรียนเพราะว่าวันที่เขาให้มาเรียนอ่ะเขาก็ support เรานะประเทศเนี้ยเขา support เราส่วนเราที่ติดตามสามีมาเนี่ยเขาไม่ support นะคะเพื่อนถ้าเราไม่ ไปเข้า กรมแรงงานแล้วก็เดินเรื่องแล้วเขาก็จะส่งให้เราไปเรียน ในด้านสายอาชีพบ้างไปเรียนสายคอมพิวเตอร์มั่งอะไรเงี้ยอันนั้นเขาจะ support นะคะเพื่อนๆลองนำไปแล้วก็วิเคราะห์ดูนะคะเพื่อนๆถ้าเกิดว่า เรามาถึงที่เนี่ย ถ้าเจ๊ประเมินไม่ผิดนะคะเขา จะเริ่มปีหน้าหรือเปล่าอันนี้คือเหมือนช้านะคะเพื่อนๆแล้วสวีเดนจะมายากขึ้น ภาษาต้องเป็นนะคะแล้วก็มีงานทำมีที่อยู่ให้เป็นหลักแหล่งคือพูดง่ายๆคือเรามี งานเป็นตัวค้ำประกันของเรานั่นเองนะคะเพื่อน มีที่อยู่ที่อาศัย เป็นหลักแหล่งนั่นเองนะคะเพื่อนๆก็เราก็ ลองมาดูว่าเขาจะกฎนี้จะเอาออกมาใช้ตอนไหนนะคะแต่จริงๆแล้วเจ๊ว่า กฎนี้ควรมีมาตั้งนานแล้วนะคะเพื่อนๆเพราะว่ามันเป็นประโยชน์กับตัวเรามากที่ว่าบังคับใช้ให้เราไปโรงเรียน ก่อนที่ เหมือนเวลาเราได้ใบอยู่มา2 ปีเราสามารถทำงานได้ไปโรงเรียนได้ใช้สิทธิเหมือนกันกับคนสวีเดนได้เลยแต่ว่าเราชะล่าใจ เราไปหางานทำก่อน ตรงไหนมีงานมีอะไรก็ทำก่อนทำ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 เก็บเงินเข้ามาเรา ลืมคิดไปค่ะว่าเราจะต้องไปเรียนนะคะพอ วีซ่า2 ปีครบไปแล้วนะคะเพื่อนๆเราจะทำ วีซ่าถาวรที่อยู่ที่นี่ของ5 ปีนะคะไม่ง่ายนะคะเพื่อนๆเขาตรวจหมดเลยค่ะอันนี้ก็คือประชุมออกมานะคะก็มีออกทางโทรทัศน์อะไรเงี้ยก็ เขาก็คุยกันนะคะเพื่อนๆแล้วส่วนกฎเขาจะเอาออกมาใช้ตอนไหนอันนี้เจ๊ก็ไม่รู้นะคะเพื่อนๆยังไม่รู้นะคะเพราะว่ายังไม่ได้อนุมัติมาเนาะอันนี้คือเขาคุยมาแล้วล่ะประมาณ6 เดือนที่แล้วล่ะค่ะเพื่อนๆแต่ว่าเจ๊เพิ่งนึกได้ก็เลยเอามาบอก เอามาบอกมากล่าวเนาะ กินไปด้วยบ่นอะไรให้ฟังก็ไม่รู้เพื่อนเนาะ ถ้าใครที่ว่า อยากมาอยู่สวีเดนก็ คิดนิดหนึ่งก็แล้วกันเนาะเพื่อนๆเนาะให้แบบ เราจะได้มาตั้งหลักให้มันถูกต้อง ไม่ใช่เรามาแล้วเรามาเริ่มต้นทำงานเลยอันนั้นมันก็ดีนะมีงานแล้วเราเริ่มทำเลยแต่ว่าแนะนำให้เรียนนะคะเพื่อนๆเรียนให้จบ เขาเรียก SFI อะค่ะเพื่อนๆเขาให้จบตัวนั้น SFI แล้วก็ ไปต่ออะไรนะ ซัสกรูนเขาเรียกที่นี่เนาะ เพื่อที่จะ รองรับวุฒิการศึกษาไปเรียนต่อสายอาชีพได้ไงคะ อันนั้นอะคือเหมือนโจทย์บังคับมาเลยนะคะเพื่อน ก็ให้เพื่อนๆเตรียม ตัวเนาะเตรียมตัวมาแล้วก็ เรียน ภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยมานิดนิดหนึ่งก็ได้ค่ะแต่ว่ามันใช้ไม่ได้กับที่นี่เหมือนกันนะคะเพื่อนเพราะว่า ภาษาที่นี่มันไม่เหมือนภาษาอังกฤษอะค่ะเพื่อนมันคนละอันเลยค่ะมันจะเสียเวลาเปล่า อืม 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 คุยไป คุยไปกินไป นั่นแหละค่ะเพื่อนๆ นั่นแหละค่ะเพื่อนๆอันนี้ก็คือกฎใหม่ของสวีเดนเนาะก็ เพื่อนๆก็ตรึกตรองคุยกับสามีว่าเขาพร้อมที่จะดูแลเราได้ไหม เราทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยค่ะเพื่อนๆ เพื่อที่เราจะได้มีรายได้อย่างอื่นมาด้วยอะไรเงี้ยเนาะ พอเราเรียนเราเป็นภาษา งานตรงไหนก็มีให้นะคะถ้าเราตั้งใจหาแล้วก็ ถามคนรอบด้านดูค่ะเพื่อนๆมันมีค่ะงานให้ทำ <laughs> มีน้องคนหนึ่ง เป็น FC เจนั่นแหละค่ะ มาตอนไลฟ์สดเจไลฟ์หา เพื่อนร่วมงาน <laughs> ได้ไปช่วยทำงาน พี่เขาก็ได้งาน พี่เขาก็ได้งานอยู่นะเพื่อนๆนะก็คือเราแนะนำไปแนะนำไปแนะนำมาก็คือ เพื่อนของ แฟนพี่เขา ก็ทำอยู่ในบริษัทนั้นที่พี่เขาไปสมัครอะเนาะ ก็ได้งานเลยเพื่อนๆจ้ะ เขาก็เลยได้งานสองทบเลยเนาะแต่ก็ อยากเหมือนกันอยากคุยกับพี่เขาว่าไปเรียนหรือเปล่าพี่ต้องไปเรียนนะอะไรเงี้ย เพราะว่ากฎใหม่มันมาเพื่อนๆ เขาจะทำในระบบใหม่ เจ๊คิดว่าเขาหวังดีกับเราแหละเพื่อนๆเขาอยากให้เราเอาตัวรอดด้วยตัวเองให้ได้ เจ๊คิดว่าอย่างนั้นนะ ซึ่งเจ๊ก็เห็นด้วยนะ อันนี้เนาะไม่ดราม่านะคะเพื่อน <laughs> อันนี้เรื่องจริงชีวิตผ่านมาเยอะค่ะเพื่อน ที่สวีเดนเนี่ยโอ้โห ถ้าไม่มาเจอ แฟนปัจจุบันนี้นะก็ยังไม่รู้วาดภาพไม่ออกเหมือนกันว่าเจ๊เนี่ยจะไปโตอยู่ที่ไหนเนาะ <laughs> อันนี้ก็อยู่แบบใช้ชีวิตแบบ ง่ายๆแล้วค่ะเพื่อนๆไม่อะไรไม่เยอะไม่อะไรแล้วคือพอเพียงกับชีวิตเท่านี้เนาะก็เรียนจบแล้วแล้วก็หางานทำ เจ๊ก็อยากจะมาแชร์เนาะไม่รู้ว่าเพื่อนอยากจะฟังมากขนาดไหนแต่ว่า ก็อยากจะมาแชร์เก็บไว้นี่แหละค่ะเพราะว่า อาจจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยให้เพื่อนๆที่กำลังคิดจะมาหรือว่า เห็นชีวิตมาดามที่ ลงไปเที่ยวนี่มีเงินฟุ่มเฟือยอะไรเงี้ยแจกจ่ายเยอะอะไรเงี้ยก็อาจจะมีความฝันอยากจะมาการมาแล้วไม่ผิดนะคะเพื่อนๆแต่ว่า เราลองหันมา ใช้ชีวิตแล้วก็เดินทางให้มันปลอดภัยตั้งแต่แรกเนาะเพื่อนๆเนาะ ไม่ว่าฝรั่งหรือ คนที่ไหนก็แล้วแต่ เจ๊คิดว่ามีดี มีร้ายเหมือนกันนะคะเพื่อนๆแต่เพียงแต่ว่าใครจะไปเจอยังไงก็แค่นั้นนะคะเพื่อนๆเนาะ กินอีกคำหนึ่งค่ะเพื่อนๆ วันนี้สามีเจ๊เขาก็ไม่อยู่นะ เขาก็มีเพื่อนฝูง <laughs> มีเพื่อนฝูง เขาก็ไป ขับรถตลอนเล่นกับเพื่อนๆเขานั่นแหละค่ะเพื่อนๆเจ๊ก็อยู่บ้านคนเดียว <laughs> มันก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเขาก็มีชีวิตส่วนตัวของเขาเหมือนกัน เจ๊ก็มีชีวิตส่วนตัวของเจ๊เหมือนกันเนาะก็อยู่เนี่ย ทำกับข้าวปลูกผัก ทำอะไรเรื่อยๆอยู่นอกบ้านบ้างในบ้านบ้างอะไรเงี้ยค่ะเพื่อนๆ อร่อยค่ะเพื่อนๆ สำหรับ คลิปนี้นะคะเพื่อนๆก็ขอฝากไว้ด้วยเนาะ ก็กินอยู่แบบง่ายๆเนาะแล้วก็อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยเนาะสายฝอทั้งหลายที่ว่า มาอยู่ ที่สวีเดนก็เริ่มคิดใหม่ทำใหม่นะคะเพื่อนเพราะว่า ยิ่งเราเพิ่งมาอยู่ด้วยเนาะ ช่วงนี้จะมายากนิดนึงเนาะ ก็ ฟังไว้ไม่ผิดนะคะเพื่อนๆชีวิตจะได้พลาดน้อยน้อยลงเนาะ สำหรับคลิปนี้ เจ๊ก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปต่อไปของเจ๊ด้วยนะคะบ๊ายบายเดี๋ยวมาดูกันว่าคลิปหน้าเจ๊ทำอะไรให้ดูนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ